เรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เขาก็ได้มีการประกาศกำหนดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่ละคนเนี่ยจะต้องใช้จ่ายไม่เกินที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเขาได้ประกาศกำหนดนะครับ ทีนี้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าผู้สมัครแต่ละคนจะต้องใช้จ่ายในการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่เกินจำนวนเงินที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำหนด จำนวนเงินค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยเขาให้รวมถึงบรรดาเงินที่บุคคลอื่นได้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นเงินที่เราไม่ได้จ่ายแต่มีบุคคลอื่นเนี่ยมาช่วยเรา จ่ายเงินในเรื่องอื่นๆก็ตามเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งก็ให้นำมาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะครับ และ รวมถึงทรัพย์สินที่บุคคลอื่นเนี่ยได้นำมาให้ใช้หรือยกให้โดยไม่คิดค่าตอบแทนนะครับมีทรัพย์สินอะไรที่เขานำมาช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับก็จะต้องนำมาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะครับโดยทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครโดยผู้สมัครรับรู้และก็ยินยอมนะครับในกรณีที่นำทรัพย์สินมาให้ใช้ก็ให้คำนวณตามอัตราค่าเช่าหรือค่าตอบแทนตามปกติในท้องที่นั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เอารถมาให้เราใช้ นะครับก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายในอัตราค่าเช่ารถในท้องถิ่นนั้นๆนะครับว่าเขาเช่ากันอัตราเท่าไหร่ถึงแม้เอามาให้ใช้ฟรีนะครับเราก็ต้องคิดคำนวณออกมาเป็นเงินค่าใช้จ่ายนะครับหรือนำเครื่องเสียงมาให้ใช้ในการ จัดเวทีหรือเป็นเครื่องขยายเสียงในการหาเสียงเลือกตั้งเอามาให้ใช้ฟรีนะครับแต่ว่าเราต้องคิดคำนวณค่าใช้จ่ายออกมาด้วยรวมเป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยกกตผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดเขาจะกำหนดค่าใช้จ่ายแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน เมื่อเขากำหนดแล้วเราจะต้องใช้จ่ายไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็รวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆหรือการที่บุคคลอื่นจ่ายให้แทนเราเนี่ยก็ต้องนำมาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยนะครับ